สวัสดีครับพบกับผมเฮียโอ Channel เช่นเคยครับวันนี้ พอดีผ่านมาทำงานอยู่ที่ เอ่อ แถวอำเภอพิบูลมังสาหารครับแล้วมาเจอบ้านหลังหนึ่งครับอ่าสวยแล้วก็เป็นทรงโมเดิร์น เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับเชิญเลยครับ
ครับทุกคนตอนนี้ก็ พอดีผ่านมาเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับ ก็เลยขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างในการถ่ายทำครับ บ้านหลังนี้ มีพื้นที่ในการสร้างอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ มีความกว้างความยาวอยู่ที่ หก เมตรคูณ เก้า เมตรครับ ส่วน ด้านหน้าที่เป็นมุกออกมาด้านหน้าก็จะมีความกว้างความยาวอยู่ที่ สาม เมตรคูณ หก เมตรครับ บ้านหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ หลังคาซ้อนนะครับ มีลักษณะสวยงามครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะมี หนึ่ง ห้องโถง สอง ห้องนอน และก็ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำครับ บ้านหลังนี้ ภาพโดยรวมนะครับ ก็สร้างไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ งบประมาณตอนนี้ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ก็ ไม่ไม่ถึงกับว่าแพงนะครับ ก็พอประมาณครับ นี่ครับ ดูด้านหน้าก็กว้างขวางนะครับ ข้างบนต่อดั้งขึ้นไปอีกอยู่ที่เมตรห้าสิบครับ ส่วนหลังคาซ้อนก็อยู่ต่อดั้งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ นี่ครับ ด้านหน้า บ้านหลังนี้ เสาสูงอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ พื้นตรงพื้นด้านหน้านะครับ ตรงพื้นด้านหน้าตรงพื้นมุกก็จะยกระดับขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ เข้ามาถึงด้าน ด้านในก็ จะมีลักษณะนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้านครับ ประตูบ้าน ก็จะแบ่งเป็น สองเมตรคูณสองเมตรครับ เพราะว่าจะใช้ประตูสองบานครับ ตรงที่ก่ออิฐด้านข้างขึ้นไว้หนึ่งแถวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคาน ที่ยกพื้นยกพื้นขึ้นมาอีก ยี่สิบเซนติเมตรครับ เนี่ยส่วนตัวบ้านก็จะยกพื้นขึ้นสูงขึ้นมาเป็น ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ จากพื้นขึ้นมา ห้าสิบ เซนติเมตร นี่ครับ ข้างบนกำลังจะเทคานเตรียมเทคาน คานข้างบนคานประตูด้านบนครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ก่อไว้ตรงนี้ ก็จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างทึบหน้าต่างที่เปิดไม่ได้ครับ เป็นกระจกโชว์ ครับ นี่ห้องโถงครับ ห้องโถงก็จะอยู่ ที่สามเมตรคูณหกเมตรครับ ตอนนี้ก็เตรียมพื้นเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะ เทพื้นด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาถึงด้านในก็จะมาเจอกับ ห้องนอนครับ ห้องนอนนี้จะมีอยู่สองห้องด้วยกันครับ ส่วนประตูห้องนอนอยู่ที่ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรครับ ความสูงสองเมตร ความกว้างหนึ่งเมตรครับ ประตูห้องนอน ส่วนห้องนอนเข้ามาก็จะมี นี่ครับ เป็นหน้าต่างทึบ หน้าต่างทึบสองบาน แล้วก็ หน้าต่างบานเลื่อน ที่เตรียมใส่ไว้อยู่ที่ หนึ่งบานครับ แล้วมีความกว้างของห้องอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรครับ นี่ครับ ห้องสามเมตรคูณสามเมตรก็ก็ไม่เล็กนะครับ ก็ขนาดพอดีพอดีน่ารักน่ารักครับ ส่วนห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็จะมีประตู เอ่ออยู่ที่หนึ่งเมตรคูณสองเมตรเหมือนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านในก็เตรียมพื้นเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมที่จะเทพื้นครับ มีหน้าต่าง ช่องหน้าต่างหนึ่งบานครับ ตรงนี้ นี่ครับ งานช่างงานดีครับ ฝีมือดีด้วยครับ นี่ครับ เตรียมพื้นเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเทพื้นเลยครับ นี่ครับ มองจากด้านมุมห้องออกไปก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวบ้าน อยู่ข้างในห้องนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาออกไปดู ตรงห้องห้องครัวครับ ประตูห้องครัวก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตร คูณสองเมตรเหมือนกันครับ นี่ครับ ส่วนครัวก็จะ ต่างระดับครับ ยกพื้นขึ้นแค่ยี่สิบเซนติเมตรครับ ห้องครัว เพราะว่าตัวบ้านยกพื้นขึ้นอยู่ห้าสิบเซนติเมตรครับ นี่ครับ ภาพโดยรวมครับ ห้องครัวก็จะมีความกว้างความยาวอยู่ที่สามเมตรคูณหกเมตรครับ ประตูก็ประตู ออกด้านหลังก็จะอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรคูณสองเมตรครับ ครัว ก็จะก่อขึ้นประมาณนี้ครับ แล้วก็ จะใช้ใช้กรงเหล็กครับ ใช้กรงเหล็กแทนครับ ก็จะก่อก่อไม่หมดครับ จะก่อขึ้นครึ่งหนึ่ง แล้วก็พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะกว้างครับ หลังคาเป็นหลังคาสันไทยนะครับ ขนาด สามสิบมิลครับ เมตรหนึ่งตอนนี้อยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบครับ ล่าสุดหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อเมตรครับ นี่ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมซื้อเมื่อปีที่แล้ว ก็อยู่ที่แค่เมตรหนึ่งก็หกสิบบาทเองครับ ค่อนข้างที่จะถูกตอนนี้อ่ะแพง ค่อนข้างที่จะแพงเลยครับ ตรงด้านข้างนี่ครับ รายละเอียดด้านข้างครับ นี่ครับดู ต่อไปก็ จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำนี่ ตรงนี้ก็ สองเมตรคูณสองเมตรครับ ความกว้างความยาวครับสองเมตรคูณสองเมตรนี่ไม่เล็กนะครับ นี่ครับพื้นที่ใช้สอย นี่ครับเพื่อนๆสองเมตรคูณสองเมตรนี่ใหญ่ใหญ่พอประมาณเลยครับ ตัวนี้ด้านข้างฝั่งห้องโถงครับ ด้านข้างฝั่งห้องโถงก็จะมีหน้าต่างอยู่ที่สองบานเหมือนกันนะครับ นี่ครับภาพโดยรวมก็ จะประมาณนี้ครับ บ้านหลังนี้ตอนนี้ใช้งบประมาณอยู่ที่ แสนเจ็ดนะครับ เนี่ยครับห้องโถง ห้องโถงนี้กว้างขวางครับสามเมตรคูณหกเมตรครับ บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเป็นคน อ, ออกแบบเองนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้ช่าง เป็นคนแนะนำแบบด้วยครับ นี่ครับภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีหนึ่งห้องโถงสองห้องนอน หนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ นี่ครับ ท่านใดกำลัง อมองหาแบบบ้านอยู่ก็ ดูคลิปเราแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เบอร์โทรช่างนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้า ก็จะ หกเมตรคูณสามเมตรนะครับ ตรงมุกที่ต่อออกมาครับ นี่ครับ ตอนนี้สร้างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แสนแสนเจ็ดนี้ ซื้ออุปกรณ์มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าจะทำให้ให้เสร็จแค่นั้นเองครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่าวางงบไว้ที่สามแสน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่า ว่าจะจะเป็นยังไงครับเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดติดตามครับ ฝาก ช่องเฮียโอไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ